ไปยัง
ไปเลย
ไปเลยอยากจะบอกว่าหมวกที่เฮียใส่ทุกวันนะครับคุ้มสุดๆนี่ แบ่งกันได้พ่อลูก เชื่อ ไม่ถ่ายนะถ่ายป๊าป๊าคนเดียวพอ ซื้อจากเกาหลีคนชอบถามนะเนี่ยหมวกใบเนี้ย
ไปตามป้ามา
อะไรนะจ๊ะ
ไปตามป้ามา
อย่าตามก้าไปนะทุกคนเดี๋ยวไปสั่งกาแฟกันดีกว่าป้าเก๋มึงไปสั่งกาแฟ
ได้เลย
แล้วมา อ่าป้าอยู่ด้วยป้าอยู่ด้วย
นี่ไงเราเข้าไปสั่งกาแฟในห้องนี้ดีไหม
สั่งให้มามีเขาด้วยสั่งให้มามีเขาด้วย
โอเค
สวัสดีครับ
<laughs> เอา ลาเต้เย็นแก้วนึงค่ะพี่เพชรเอาอะไรคะ
ป้ามา พี่เพชรเอาคาปูเย็นแม่เขาก็คาปูเย็น
คาปูเย็นสองลาเต้เย็นหนึ่ง
สาวสวยพี่สาวสวยเยอะสาวสวย
หวานไหมคะ หวานน้อยไหมคะ
เอาหวานปกติพี่เพชรหวานน้อยไหมคะ
หวานน้อยจ้ะ
พี่นิวคะกาแฟเอาหวานน้อยไหมคะ
ได้
ลาเต้หวานปกติค่ะ คาปูหวานปกติหนึ่งหวานน้อยหนึ่ง
บ๊ายบายลุงครับพี่บอย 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 ได้แล้ว
ตาชอบง่วงไม่ ใส่ไม่ดี
อืม
ใส่หัวเขาเลย
หัวข้ออะไรแหละจำไม่ได้
ได้หัวเท่ากันเลยเหรอ นะ
นี่เลยพิชล่าไม่ได้
อ้าวงานต้องถ่าย
นี่ฉันชอบมุมนั้น
ใส่
ดูชุดสักนิด
เอ้ยอย่างนี้แหละชิค
ไม่มีอารมณ์ถ่าย
เท่มากเลยเนี่ย
นี่พิชล่าหรือเปล่า
เท่มากเลยไปไหนต่อกลับบ้านเลยเหรอ
เขานอนตอน
นอนเที่ยง
สิบเอ็ดโมงครึ่งเที่ยง
ก็นอนในรถ
อ้าวแล้วใครขับอ่ะ
อ้าวเขาไงเขานอนในรถหรือว่าพี่กะให้เราขับกลับแล้วเขาก็นอน
อ๋อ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  แล้วก็นอนเออ อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายลุงครับแล้วบ๊ายบาย
บายบายครับ
ป้าป้าปอด้วยบ๊ายบาย
เพื่อนอยู่เป็นป้าหมด
อะไรนะลายต้นไม้ลายอะไรของมันอ่ะ
ฮาวายฮาวายหน่อย
เออเออเอออันนี้มันจะเหมือน
นั่งนี่ไหมลูกเรานั่งอันนี้มันนุ่มมาก
รุ่นหน่อยลายไทย
ป้า
เออเออลายมันจะ
เราต้องรอกาแฟ
มันมันหน่อย
มันต้องดู
งั้นเดี๋ยวป๊าไปเอารถมารับนะ
จอ
ฝากสไปเดอร์แมนด้วยฝากสไปเดอร์แมนไว้กับพี่หมีนะ เป็นเพื่อนกันละ แต่แค่กอดพี่หมีพี่สบายแมนก็อยู่ด้วยแล้ว
แต่ก็
แล้วเพื่อนๆกี่โมงแบบว่ากลับ
อ่ามีโบกับกับนิวค่ะเราแก๊งหนึ่งกลับบ่าย
ไม่เอาหมูชลาแล้วเหรอ
เคสใช่ไหม
เออ เออนี่คือเป็นทำในมือถือแล้วว่ารถ
เคส
เคสเยอะ
ป้าจะไหลปลาพากลับบ้าน
ใช่
โอเคไปป้าพากลับบ้าน ฝากงาน